นี่เพื่อนๆใกล้เสร็จแล้วนะเนี่ย เหลือล็อกเรียกล็อกสุดท้ายนะ ตลาดพี่ญาคนรุม เขาเร่งทำตลอดแต่ก็ยังไม่ทันนะฝนตกตลอดด้วยไง เดี๋ยวหมึกย่างเพื่อนๆ ผมโคตรอร่อยเพื่อนนี่ร้านนี้ ใครมาร้านตลาดพี่ญาคนรุมแล้วไม่กินร้านนี้พลาดเลยนะเนี่ยไม่ใส่น้ำมันเลยนะไร้น้ำมันนะเพื่อน ตายเขาฟูฟ่อง เนี่ยตีกันตรงนี้เลยนะเพื่อน เขาเตะ เปิดมาไม่กี่อาทิตย์เพื่อนนี่คือขวัญใจมหาชนเลยนะ หมูแผ่นทอดกรอบเพื่อน เป็น signature ของพี่ญาคนรุมอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยหมูแผ่นทอดกรอบ ร้านเซียนหมกเพื่อนบ้านละจันนะ ดูห่อหมกเขาเนี่ย20 บาท20 บาทเพื่อน นี่ ห่อหมกเขาอลังการเพื่อนร้านนี้ ของร้านพี่ญาเหมือนกัน หมูแผ่นกรอบน้ำยายไก่ย่าง โอ้ยังเหลืออยู่นี่ ดีจ้ะ ผมตอนนี้เราอยู่หน้าตลาดพี่ญาคนรุมนะแต่เป็นตลาดใหม่ซึ่งสร้างใกล้เสร็จแล้วมากๆแล้วเนี่ยไปดูอัปเดตหน่อยว่าเป็นไงบ้างไป เลยครับไปเลยลุยไปเลยไปเลยลุย
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่ออะไรครับ
เชาเชา Channel
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
เออ น้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีไหม
เชาเชา Channel
ดีนะโอเค
คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนช่วยกันตั้งพี่ยากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะ
ชาวชาว
ช่องใหม่ชื่อชาวชาว Channel
ชาว
จาก trader พาแดก
trader สายแดก
<laughs> จาก trader สายแดกให้เปลี่ยนเป็นเชาเชา Channel
โอเค
แล้วจะดังระเบิดเถิดเทิง
เพราะว่าชาวชาวนี่ Channel
แล้วพูดดังๆเลยเชาเชา Channel ดังแน่นอน
พูดสิคะ
นี่ครับเพื่อน ตลาดใหม่พี่ญาคนรุมนะเพื่อน อากาศหนาวปากสั่นแล้วเพื่อน <laughs> นี่ น้ำอ้อยจ้าน้ำอ้อย คนก็หนาแน่นนะเพื่อนนี่อันนี้บ่ายวันเสาร์นะ คนยังหนาแน่นอยู่ มีน้ำตาลสดก็มีนะมีน้ำอ้อยน้ำเปล่า นี่มีหลายแบบเพื่อน นี่ไม่อันนี้ไม่ใช่เบียร์นะนี่เป็น น้ำตาลสดนะ เพื่อน น้ำอารมณ์วุ้นเพื่อน ขายดีนี่ วันนี้หมดไปกี่ลังแล้วจ๊ะเนี่ย ยังไม่เยอะ20ถึงป่ะเนี่ย ประมาณ20ลัง20ลังอย่างนี้เรียกไม่เยอะแล้วใช่ป่ะ ละสถิติมันล่าสุดเท่าไหร่สูงสุดอะ เพื่อน20ลังยังไม่เยอะเพื่อนขายต่อไป นี่ ร้านนี้ขายไม่หยุดเหมือนกัน ขายดีทุกร้านเพื่อนตลาดนี้ไม่รู้ทำไม พี่ยาอยู่ไหนคนก็ลุม ตลาดพี่ยาใครอะไรมาขายก็ถ้าเกิดว่าสินค้า product น่าสนใจจริงยังไงก็หมดนะเพื่อน เห็นลูกชิ้นเป็นเอกก็วันละ150 โลแล้วเดี๋ยวนี้ น้ำจิ้มนี่เขามีขายในโกดังนะ25 บาทเพื่อนๆ นี่บางร้านก็เริ่มทยอยหมดแล้วนะ บ่ายๆนี่ตอนนี้มาบ่าย 2เพื่อน เนี่ย สุดติ่งเขามีของเติมตลอดนะเขามีรถห้องเย็นอยู่นะเพื่อนๆมาแล้วไม่ผิดหวังเพราะมีของแน่นอนตลอด พอของหมดเขาเอาของในรถแช่เย็นมานะเพื่อน นี่เขาลงของไม่ใช่มีแค่นี้มีอีกนะแต่เขาแช่เก็บไว้ในรถ เพื่อคงอุณหภูมิไว้เพื่อนๆของได้สดใหม่ตลอดเนี่ยเพื่อน
ร้านนี้ไง
สุดติ่งครับอันนี้สุดติ่งครับ บอกป้ายมันเล็กป้ายมันหาย ชิมทุกร้านเลยครับลองชิมดูทุกร้านเลยว่ารสชาติต่างกันยังไงอร่อยไม่อร่อยลองชิมดูครับ10 บาท10 บาทครับ เห็นเพื่อน ตลาดวายแล้วจ้าเพื่อน นี่ตลาดวายแล้วเพื่อนใกล้หมดแล้ว จอเบเกอรี่ ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
ได้กลับได้แล้ว
จะกลับบ้านแล้วเพื่อน วันนี้มาเยอะป่ะเนี่ย <laughs> เยอะ เดี๋ยวจะดูข้างหลังเพื่อนดูร้านข้างหลังสูงปีเลยน่ะ
ตรงนี้เขาห้ามพูดตัวเลข
อ๋อเหรอ อ๋อตัวแรก
ไม่ได้ไม่ได้
เห็นเพื่อน ร้านที่ป๋องนี้ไม่ขายปลาเลยนะเพื่อนขายปลาแล้วขายในหมูกระเทียมนะ นี่หมูเทียมลูกใหญ่ๆอ้วนๆเลยนะ10 บาทอย่างเงี้ย10 บาทขายได้เขาขาย3 ลูก 20เพื่อน ยิงลูกนี้ตอนนี้เขาขายกัน10 บาทนะ ร้านพี่ป๋องขายแค่3 ลูก 20เพื่อน นี่ พี่ยาให้โอนให้มาขายตรงนี้แทน อินดี้หมูซิไอหมูสเต๊ะอินดี้ มีคลุกซอสเพื่อน อันนี้ก็แตกลายมาเพิ่มอีกนะเป็นเนี่ยฮะ จากมีคลุกซอสแล้วก็มีหมูมีไก่ ตุ๋นซอสเพื่อนอร่อยเมื่อเช้าเราชิมแล้ว ดูเขาสีเขายั่วมากเลยนะ ดูสี creamy มากป่ะดูเขา สีเขาครีมสดใสมากเลย
ครับผมคุณแม่เลือกเลยครึ่งตัวหนูให้แค่90 บาทแม่ไก่ตัวละ2 โลเลยนะไก่ใหญ่เลย
ไก่ใหญ่เพื่อน
เหลือตัวสุดท้ายแล้วค่ะเหลืออย่างละครึ่ง
นี่ครับเนี่ย เห็นเพื่อนผ่านมาลองมาแวะมาชิมดูนะ product ใหม่ไม่อร่อยคืนกันเพื่อนเขาการันตีขนาดนั้นเลยแต่ชิมแล้วอร่อยจริงไม่กล้าคืน
ค่ะไม่อร่อยเงียบๆเลยนะคะอย่าบอกใคร
<laughs> โอเค นี่ ใครอยากได้มะนาวก็มีมะนาวนะมะนาวถูกๆโล70 บาทครึ่งโล40 นี่ เราช่อง ลุงถาวรเพื่อนๆ อันนี้มันแตกลายพิเศษเสริมมาเนี่ยใส่ไส้กรอก10 บาท10 บาทมาชิมกันได้เลย เป็นแม่ค้าเราต้องขายได้ทุกอย่างเพื่อน ต้องปรับไปตามสถานการณ์เอ๊ะได้ข่าวว่านั้นจะมาขายนี่ไม่เห็นเหรอไม่ขายเหรอหมูปิ้งอ่ะ ยังเหรอ เนี่ย เห็นมันนี้ขายสักกินไส้กรอกไปก่อนนะเพื่อน แวะมากินไส้กรอกได้เลยเนี่ย ไส้กรอกอร่อย10 บาทเองนี่ แล้วก็อันนี้นี่ข้าวหน้าหมูอบเพื่อนๆ นี่เพื่อน ผมโคตรอร่อยเพื่อนนี่ร้านนี้ ใครมาร้านตลาดพี่เขารู้แล้วไม่กินร้านนี้พลาดเลยนะเนี่ย ไม่ใส่น้ำมันเลยนะไร้น้ำมันนะเพื่อน กล่องละ25 บาทเท่านั้น นี่เพื่อน ของอร่อยอันนี้ร้านนี้ไม่ควรพลาดโดยประการทั้งปวงเพื่อนๆ นี่ทอดมันปลากายเพื่อน ทอดมันปลากายหม้อ
น้ำแข็งไม่ใสแล้วตอนเนี้ย อยากจะขายเหมือนกันเขาถามหาเยอะ
นี่นะ มาดูทอดมันปลากายเขาฟูฟ่องเลยไหม ทอดในหม้อนะจ๊ะเนี่ยเป็นไง
ทอดทั้งหม้อเลยจ้ะ
เนี่ยตีกันตรงนี้เลยนะเพื่อน เขาตีมาแล้วว่ามาบีบกันตรงนี้เลย ตีซ้ำอีกนิดหน่อยเพื่อให้เด้งๆนะ
ฟาดเองทำเครื่องแกงเองฟาดเอง ใหม่ๆสดๆทุกวัน
ไม่มาสดๆเพื่อนถ้าไม่มาทุกวันเพื่อนเขาตีเองนะ
ใช่ฮะทำใหม่ทุกวันพี่ นี่ตีอยู่ข้างล่างเอามาทอดนี่
เป็นสินค้าใหม่ล่าสุดของตลาดพี่ญาอีกตัวหนึ่งเลย เปิดมาไม่กี่อาทิตย์เพื่อน
ได้อาทิตย์หนึ่ง
2 อาทิตย์ป่ะอาทิตย์ที่แล้วก็เห็นอยู่
อาทิตย์กว่าๆมั้ง
ใช่ไหม เป็นตัวใหม่เลยเพื่อน
ตัวใหม่เลยฮะ ทุกอย่าง
นี่กล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย50 บาทมีกี่10 ชิ้น อ๋อ50 บาท10 ชิ้นเนี่ยเพื่อน ชิ้นละ5 บาทคุ้มค่ามากๆดูครับเพื่อน
มีอะไรยากวะ
เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวแวะซื้อแม่ชอบกินอยู่ เดี๋ยวถ่ายกันเสร็จกัน เห็นเพื่อน ประมาณเขาชิ้นใหญ่นะ ใหญ่ฟูเด้งเพื่อน ไปที่อื่นต่อเดี๋ยวเรากลับมาซื้อนะเพื่อน ขอบคุณนะครับเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ นี่ ขวัญใจมหาชนเพื่อน นี่คือขวัญใจมหาชนเลยนะ หมูแผ่นทอดกรอบเพื่อน เป็น signature ของพี่ญาคนรุมอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยหมูแผ่นทอดกรอบ นี่ ร้านเซียนหมกเพื่อนๆบ้านละจันนะ ดูห่อหมกเขาเนี่ย20 บาท20 บาทเพื่อน นี่ ห่อหมกเขาอลังการเพื่อนร้านนี้ นี่ฮะโอ้โหแน่นอึกเลย อันนี้มาเฉพาะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ มาเฉพาะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ มาเฉพาะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ
มาทุกวัน
มาทุกวันนะอ๋อ
กำลังจะมาทุกวัน
นี่มาทุกวันเพื่อนมาทุกวันอาทิตย์หน้าแล้ว
อันนี้หมดแล้วก็จะราดหน้าไม่ค่อยงดงามเท่าไหร่
อ๋อ ขอบคุณครับ
20 บาทค่ะ
กล่อง20 บาทกระทง20 บาท
ชีวิตเหลือเกินร้อนก็ร้อน
เพื่อน แคบหมู แหนมหม้อ แหนมหม้อแหนมตุ้มมีหมดครับเพื่อนขนมไข่กรอบนะ นี่วันนี้นี่ ทุเรียนเจ๊มดมีของมีมาไม่เยอะนะ นี่ ถั่วทอดเพื่อนถั่วทอด ต่อแถวยาวเหมือนเดิมคืออะไรนี่น้ำลำไย ไปดูน้ำลำไยเล่นกัน นี่แถวยาวมานี่เพื่อน แถวยาวมานี่เลย แถวยาวก็ต้องนี่น้ำลำไยเพื่อน
แวะก็จ้า
นี่ ขายดีมาก เป็น signature อย่างของร้านพี่ญาเหมือนกัน หมูแผ่นกรอบน้ำลำไยไก่10 บาทน้องฟิลหรือว่า ทอดมันกุ้งพ่อมึงอะไรพวกนี้มันเป็นเอกลักษณ์เลย ขาหมู20 บาทก็เหมือนกัน นี่เพื่อน แถวยาวเลย ขายกันทั้งวันเพื่อน เดี๋ยวไปดูขาหมูกันหมดแล้วมั้งเนี่ย นี่ใกล้หมดแล้วแถวเริ่มหายแล้วเพื่อน โอ้ยังเหลืออยู่นี่ ดีจ้ะ อะไรนะ ไม่ทันอะไร ที่บอกอะไม่ได้บอก จริง
หรออ้าวหนูว่าหนูนี่
เดี๋ยวหมึกย่างเพื่อน ร้านนี้อร่อย เดี๋ยวครับมารอเลยนะ เนี่ยมันใกล้หมดแล้ว เหลือแค่นี้หมดแล้วเนี่ย ร้านเริ่มเก็บของแล้วนะตลาดเริ่มวาย ลูกค้าก็ยังมาเดินไปเรื่อยๆเพื่อน นี่ น้ำลำไย20 บาท เนี่ย เนื้อ KN คุณเหน่ง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็กำลังจะมานะเพื่อนๆเห็นป่ะป้ายไกลๆนั่นน่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์